สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ นี่คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พาเพื่อนๆมาระเบียงนาคาเฟ่ครับ อยู่ติดถนน อะไรเอ่ย เส้นสี่คิ้วชัยภูมิไม่ใช่สิครับ ชัยภูมิชุมแพนะครับ ผ่านเมืองภูเขียวมานิดหน่อยนะครับ หรือมาเส้นเลี่ยงเมืองนะครับเพื่อนๆ มาจากเกษตรสมบูรณ์ก็ได้นะครับ นี่เอาบรรยากาศมุมสวยๆมาฝากกันนะครับ ส่วนอาหารเดี๋ยวขอเป็นอีกคลิปนะครับเพื่อนๆ อธิบายเรื่องอาหารด้วยกันครับ พอผมมานี่ประมาณสามครั้งนะครับ ผมมา อ่า มาทานอาหารอยู่นี่ประมาณสามครั้ง รสชาติก็โอเคครับ ทำไมนั้นคงไม่ คงไม่มาทานซ้ำนะครับ ราคาก็ถือว่า ถือว่าไม่แพงนะครับ มีเนื้อย่าง หมูกระทะ อาหารตามสั่ง อาหารจานเดียว หรือว่าสั่งอาหารมาแล้วก็ทานกับเป็นของกินของเล่นก็ได้นะครับเพื่อนๆ รวมทั้งมีบ้านพักด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางอยากพักผ่อนนะครับเพื่อนๆเอาบรรยากาศมุมสวยๆมาฝากกันนะครับ ก่อนจากไหนเอ่ย จากภูเขียวเลยศาลจังหวัดภูเขียวมานิดหน่อยนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือจะก่อนจะไปชุมแพนะครับ บรรยากาศทุ่งนาสวยๆนะครับ ถ้าอ่าช่วงทำนาก็จะมีผืนข้าวให้เห็นนะครับ พออยู่กับทุ่งนาพอดีครับ สมกับชื่อเขานะครับ ระเบียงนาคาเฟ่นะครับเพื่อนๆ บางช่วงเขาก็จัด อ่า ให้นักดนตรี วงดนตรีมาขับกล่อมให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ช่วงที่ผมมานี่ ผมมาเร็ว ยังไม่ค่ำนะครับ ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ วันนี้ พามาทานอาหาร อร่อยๆ พามาชมร้านอาหารสวยๆนะครับ ระเบียงนาคาเฟ่ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ